สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กันที่งาน Bangkok International Motor Show นะครับครั้งที่ สี่สิบสอง นะครับที่ Impact เมืองทองธานีนะครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กันที่บูธ BMW นะครับแล้วก็อยู่กับเจ้า เอ็ม สี่ นะครับ Competition ตัวนี้นะครับ โดยวันนี้นะครับเราก็มีความพิเศษนะครับโดยการเรามีพี่ Bmw Genius นะครับหรือว่าพี่ตั้มครับเดี๋ยวเชิญพี่ตั้มเลยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่คือพี่ตั้มนะครับเป็น
สวัสดีครับ
Bmw Genius นะครับ โดยวันนี้ครับเราก็จะถามพี่ตั้มก่อนว่าคันนี้นะครับมีความพิเศษยังไงบ้างครับพี่ตั้มครับ
โอเค ตัวนี้ก็จะเป็น เอ็ม สี่ Competition นะครับ เปิดตัวที่เดือนนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Generation ที่ หก นะครับ ก็ปรับปรุงแรงม้าเพิ่มขึ้นนะครับ มิติรถกว้างขึ้น ใหญ่ขึ้นก็คือเป็นภาพลักษณ์ของรถแข่งที่ชัดเจนครับ
ครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ข้างหน้าเลยนะครับ ก็คือข้างหน้าได้ไฟ BMW Laser Light นะ ครับ
BMW Laser Light
ครับผมโดยส่องสว่างถึง หกร้อย เมตรนะครับผม และไตรหน้าคู่แบบใหม่นะครับ ของเจ้า เอ็ม สี่ นะครับ เป็นแบบจมูกโตนะครับที่คนมาพูดถึงกันเยอะมากเลยนะครับสำหรับตัวนี้อ่าโอเคนะครับ แล้วก็ทางด้านหน้านะครับทาง BMW Thailand นะครับได้ทำการเลือกนะครับให้มีคาร์บอนนะครับเป็น Exterior คาร์บอนนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวเรานะครับก็จะไปดูเครื่องยนต์กันเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่ตั้มพาชมเครื่องยนต์กันเลยครับผม
โอเค
โอเคนะครับนี่นะครับก็คือห้องเครื่องนะครับมาชมกันเลยครับ นี่ครับขุมพลังนะครับ BMW M Power นะครับพี่ตั้มครับมันมีความพิเศษยังไงบ้างครับผม
ตัวนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ inline ครับ หก สูบ สามพัน ซีซีครับ เอ่อ two mono scroll ครับ แล้วก็ in intercooler ครับ ตัวนี้ ห้าร้อยสิบ แรงม้าครับ แล้วก็แรงบิดหกร้อยห้าสิบ
แรงบิดนะครับ
นิวตันเมตรครับ
ศูนย์ถึงร้อยคันนี้นะครับก็เป็น
ศูนย์ถึงร้อยถ้ามี M Driver Package ด้วยก็จะ สามจุดสี่ วิครับ
ครับผมอ่าครับดูจากเครื่องนะครับ นี่คือเครื่อง M แท้นะครับจากโรงงานนะครับ โดยคันนี้นะครับถูกนำเข้ามาจากเยอรมันเลยนะครับผมอ่านี่คือจะมีค้ำโช้คนะครับ แล้วก็มีค้ำต่างๆเลยนะครับอ่าโดยเครื่องนะครับก็จะดูคือคันนี้นะครับ ถือว่าเป็นรถ drift เลยใช่ไหมครับ
รถ drift เลยครับแรงบิดมาเต็มที่เพียงแค่ยังไม่ถึง
คันนี้นะครับ
สามพัน รอบ อืม
ครับผมแต่คันนี้ครับถ้าสมมุติคนที่ซื้อไปนะครับ ใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้
ได้สบายด้วย
แล้วก็สามารถดริฟได้ด้วยโอเคครับ
ได้ความหรูหราด้วยใช่เป็นรถแข่งเลย
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองชมด้านข้างกันนะครับผม
ไปครับ
โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ล้อก่อนเลยนะครับ ล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้อ Forged ของ M นะครับผมอ่าพี่ตั้มครับล้อ Forged ตัวนี้พิเศษยังไงครับ
ตัวนี้นะครับเป็น M Aluminum Fork แปดสองหก นะครับ ที่เป็น Bi-Color ก็คือเราสั่งเป็น Optional มาพิเศษนะครับล้อ fork ตัวนี้ก็คือ ความพิเศษจะได้น้ำหนักที่เบามากๆ แล้วก็แข็งแรงมากๆนะครับ การ forge ก็คือการขึ้นรูปด้วยความร้อน เป็นอลูมิเนียมชิ้นเดียวแล้วก็ขึ้นรูปมาเลยเป็นแบบนี้
อ่าโดยข้างหน้านะครับจะเป็นขอบ สิบเก้านะครับ
สิบเก้า
และข้างหลังจะเป็นขอบยี่สิบนะครับ
ยี่สิบใช่ครับ
โดยยางนะครับก็จะเป็นมิชลินนะ ครับ Pilot Sport Cup ทูมาเลยนะครับ
Track Tire ครับทู ใช่ครับ เป็น Mix Track Tire
สเปคยางเป็นยังไงครับพี่ตั้ม
สเปคยางก็จะได้เป็นเกรด Cup ทูครับ ก็คือเป็นยาง
ครับ
high performance ทาเต็มๆเลย คือเป็นซีรีส์สามร้อยกว่าสบาย
ก็คือใครที่ ซื้อเจ้า เอ็ม สี่ คันนี้นะครับ ก็สามารถเอาไป drift หรือว่าแค่เติมน้ำมันก็ขับแข่งลง track ได้เลยนะครับผม
ใช่ครับ
โดยต่อไปครับที่ข้างๆเราจะเห็นแบชนะครับที่เป็น เอ็มสี่
Competition
Competition เลยนะครับนะดูๆอย่างนี้
ใช่
พร้อมกับทางกระจกข้างนะครับ ก็จะเป็นของ M นะครับคาร์บอน
คาร์บอน exterior ใช่
จะมีหางถ้าสมมติดู M ง่ายๆครับ ดูว่ามันจะมีหางอย่างเงี้ยครับ อ่า
เป็นช่อง
เป็นช่องให้ดูเหมือนหรูหราแล้วก็ดุดันไปด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
อ่าครับ แล้วหลังคาครับพี่ตั้มครับ หลังคาเป็นไงครับ
หลังคาเนี่ย เอ็ม สี่ ตัวนี้มีความพิเศษก็คือเราต้องการเป็น Racing Appeal มากขึ้น Standard Option เราให้เป็นหลังคาคาร์บอนไฟเบอร์มาเลย แล้วก็สิ่งที่พิเศษก็คือเราได้เป็นเบาะ M Carbon Bucket Seat มาด้วย
อ่าเดี๋ยวเราดูเบาะนะครับ ดูเบาะมา นี่ครับเบาะ M Carbon นะครับด้านข้างหลังครับ เป็นคาร์บอนทั้งก้อนเลยนะครับ
ตัวนี้จะเบากว่าตัวธรรมดา สิบ กิโลครับ แล้วก็ปรับไฟฟ้าได้ด้วย
โดยเบาะตัวนี้ครับจะเป็นผสมหนังเมอริโนแล้วก็อาคันทาร่าใช่ไหมครับ
เมอริโน ใช่
ดูดุดันครับ ดูตรงนี้ครับยังมีคาร์บอนด้วยนะครับผม อ่าดูด้านในก็จะดูสวยหรูหรา ดูทั้งหรูแล้วก็ดูสปอร์ตไปในตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พร้อมกับคันนี้มาพร้อมกับ ไอ ดี เซเว่น นะครับ
ใช่ครับ เต็มระบบเลย
อ่าและคันนี้นะครับยังมาพร้อมกับ
เครื่องเสียง
เครื่องเสียง Harman Kardon เลยนะครับ
ครับ ใช่
แล้วก็
คือเป็นรถแข่งที่แบบว่ามีสุนทรียภาพครบมาก
คือเรียกง่ายๆว่ารถแรงเพลงเพราะครับ แอร์เย็นด้วยนะครับ
ใช่ใช่ รถสวย
ครับ
<laughs> ครบเลยคันเดียว
โดยคันนี้ครับก็บอกไว้ว่า stitching ทุกอย่างดูดีหมดนะครับ มี ambient light ทุกอย่างนะครับ แล้วก็คันนี้นี่คือมีถอยจอดมีหมดใช่ไหมครับ
ครบ
แล้วพร้อมกับกล้องรอบคันนะครับ
ใช่
โอเคครับ เดี๋ยวพี่ตั้มครับเราไปดูท้ายกันดีกว่าครับ
เชิญครับ
นี่ครับ ด้านท้ายของเจ้า เอ็ม สี่ Competition ตัวนี้นะครับ ดูครับ มี wing นะครับที่เป็นคาร์บอน
ใช่
นะครับ นี่พร้อมแบตตรงนี้นะครับ
เรีย
เห็นเห็นตัว
โต
M เมื่อไหร่ก็รู้ได้เลยว่าดุแน่นอน
บายบายเมื่อนั้น
<laughs> ใครจะกดตามก็ระวังด้วยนะครับเห็น
ก็ชิ้นล่างด้วยนะครับ diffuser ที่เป็น
น่ะ
M Carbon Exterior มาแบบเต็มๆเลย
อันนี้เป็นคาร์บอนทั้งชิ้นเลยนะครับ
ใช่ครับ
พร้อมกับปลายท่อ M ออกสี่รูเลยนะครับผม
ครบสี่จริงๆเลย
ใช่ อ่ะเราไปดูคนอาจจะถามถึงพื้นที่เก็บสัมภาระนะครับ อ่าเดี๋ยวพี่ตั้มจะเปิดให้ดูนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระครับมาดูครับ เป็นรถแข่งได้ drift ได้และขนของได้ด้วย
ขนของได้ด้วย
สามารถพับเบาะแถวสองได้ใช่ไหมครับ
เข้าไปนอนได้เลยนะ
อืม
แบบนี้คือพับคู่เข้าไปนอนได้เลย
และใครนะครับ เป็นสายนักกอล์ฟก็ตีกอล์ฟได้ด้วย
อ่าใช่ขนเพื่อนแบกกระเป๋ากอล์ฟได้หลายหลายอัน
แบกกระเป๋ากอล์ฟได้ทุกอย่างนะครับ โอ้คันนี้แบบสุดมากนะครับ
สต็อกเต็มๆเลย
ใครที่สนใจนะครับในรถแรงๆแบบนี้ แล้วก็สามารถซิ่งได้นะครับถึง ห้าร้อยสิบ แรงม้า แรงบิด หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ นะครับ เราไปดูต่อกันที่พวงมาลัยนะครับ นี่ครับพวงมาลัยก็รู้อยู่แล้วครับ M เนี่ยเราจะมีปุ่ม M สีแดง สอง ปุ่มมันคือยังไงครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปครับเราขอลองนั่งกันหน่อยครับนะ โอ้โห บอกเลยว่า
เป็นไงครับ
คือ โอ้โหสไตล์มันแบบ เบาะ bucket นะครับ คือสมมุติเรา drift เนี่ยเราไม่ดิ้นเลย
อยู่เลยใช่
มันจะอยู่เลย
แล้วปรับไฟฟ้าด้วย
ใช่ โอ้โห คือข้างในครับนี่หัวเกียร์
เต็มๆเลย
M นะครับ ปุ่ม Start สีแดง
ใช่ครับ
มี M Mode ปรับเสียงท่อ
ใช่ครับ
ดูครับ Badge เอ็ม สี่ นะครับ Competition
เอ็ม ดี เอ็ม Drive Logic นะครับ เอ็ม ดี เอ็ม
โดย เอ็ม ดี เอ็ม Drive Logic เนี่ยเป็นยังไงครับพี่ตั้ม
โอเค เอ็ม ดี เอ็ม มันก็จะเป็น M Dynamic Mode นะครับ เราสามารถเลือกเลือก Setup ของค่า Setting ของรถได้ เช่นอ่า เอ็ม หนึ่ง เราให้เป็น Comfort ทั้งหมดเลย เอ็ม สอง ก็ปรับเป็น Sport Plus ก็ได้นะครับจะ
อืมแบบ
Drift ก็แค่กดปุ๊บ จะขับธรรมดาก็แค่กดปุ๊บง่ายมากๆใช
ง่ายๆ เพียงคลิกเดียว คลิ่กเดียวนะครับทำให้อารมณ์รถเปลี่ยนได้เลย
ใช่
ดูครับ ดูหน้าปัดก็จะเป็น ไอ ดี เซเว่น นะครับ
ใช่ครับ เป็น M
เป็น M นะครับเห็นไหมครับ
Evo เลย
จะมี เอ็ม สี่ บอก จอนี่ขนาดเท่าไหร่บ้างครับ
ตัวนี้จะเต็มเลยครับ สองจุดสาม นะครับเต็มเลย
อืม
เป็น ไอ ดี เจ็ด แล้วก็เป็น Live Cockpit Professional
อืมคือแบบ
ได้เป็น ไอ พี เอ มาด้วย Hello บี เอ็ม ดับเบิลยู
Good evening. What can I help you with?
What does the B M W M four Competition sounds like?
A B M W M four competition sounds like this, for example.
โอ้
อ๋อเป็นไง
เรา
ไปแล้วนะ โอ้โห ไปแล้วครับ อื้อหือดึงมาก ห้าร้อยสิบ แรงม้า เสียงประมาณนี้
โอ้คือ
นี่คือ ไอ พี เอ
อันนี้คือเขาจะมีเสียงเหมือนเสียงบอกเหมือนตัวอย่างใช่ไหมครับ ในการขับขี่นะครับ
ใช่ ไอพี
สุดยอดมากนะครับ
ไอ พี เอก็จะเป็น Intelligent Personal Assistant เป็นผู้ช่วยเหลือส่วนตัวสั่งงานว่าอ่าฉันเหนื่อยเพิ่มแอร์ได้จากเสียงครับง่ายๆเลย
โอ้คือแบบคือซื้อคันนี้ไปนี่ครบมากนะครับคันนี้โอ้ดูแบบคันนี้นี่แบบสปอร์ตหรูหรา
ใช่
คือใครซื้อไปนี่คือพร้อมลง
จบเลย
track
ใช่
คือแบบลง track ได้แบบสบายใจมากนะครับ
แล้วก็หล่อจบเลย
ใช่ครับโอ้
เป็นรถโชว์ รถแข่งในคันเดียวครับ
และคันนี้นะครับยังมาพร้อมกับปกติครับ BMW Connected Drive ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ปุ่ม เอส โอ เอส ก็มีนะครับ
ใช่
ความช่วยเหลือทุกอย่าง คุณเหมือนกับขับรถแข่งที่มีความสะดวกสบายทุกอย่างครับ
ใช่ ถูกต้อง
ถูกต้องเลยครับ
ใช้ได้ทุกวัน
โอเคนะครับ เมื่อกี้นะครับ เราก็ลืมไปนะครับว่าจริงๆแล้วเราจะมาลองทดสอบ space ด้านหลังกับพี่ตั้มนะครับ
พื้นที่ใช้สอยด้านหลัง
เดี๋ยวเราจะให้พี่ตั้มครับทำให้ดูว่าวิธีการเข้านั่งเบาะแถวหลังนะครับ จะเป็นยังไงครับพี่ตั้มครับ
เชิญครับ วิธีเข้านะครับก็คือเราดึงเชือกตรงนี้ครับนะฮะแล้วก็ดันมาข้างหน้าให้สุด แล้วเขาก็จะอัตโนมัติใช่
อ๋อแล้วก็เป็นไฟฟ้าอัตโนมัติ โอ้โหรถแข่งอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ สบายมากๆมาลองขึ้นดู
อัตโนมัติอ่าเดี๋ยวผมจะลองนั่งนะครับ สูงร้อยเจ็ดสิบสามครับลองนั่งครับผม
ก้าวเข้าไปง่ายๆเลยครับ headroom สบายมากเลยครับอันนี้คือสิ่งที่พิเศษมากๆสำหรับเอ็ม
ข้างหลังนะครับ ยังมีแอร์แถวหลังให้ด้วย
โฟร์ Coupe Competition ใช่
แล้วแอร์แถวหลังนี้ก็แยกโซนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหคือข้างหลัง
เดี๋ยวลองพับให้ดูนะครับ
ครับ
ปึ๊บ แล้วมันก็จะถอยหลังไป
โอ้โหนี่เหลือ space เยอะมากนะครับ
เหลือๆฮะ
ข้างหลังนั่งสบายมากนะครับมีที่วางแขนได้ครับสมมุติเราดึงเบาะแถวกลางออกครับโอ้โหคือผมบอกเลยครับว่าผมชอบมากนะครับคันนี้นี่คือสุดยอดมากครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่านี่ครับผมจะให้ดูว่าคาร์บอนนะครับข้างหลังเต็มลำจริงๆครับคาร์บอนเต็มๆนะครับ interior สวยมากนะครับผมนี่ครับแล้ว belt นะครับจะเป็นคาด M นะครับอ่าสี M นะครับผมข้างหลังแบบสวยจริงครับ
สวยไหมครับ
สวยมากครับผมโอเคนะครับโอเคพี่ดิม
เดี๋ยวออกไม่ได้
อู้ข้างหลังนั่งสบายมาก
ก็เหมือนเดิมครับตอนออกก็คือดึงเชือกแล้วก็ดันเบาะไปข้างหน้าสุด
อู้ข้างหลังนั่งสบายมากอ่ะ
นั่งสบายเขาออกโอเคเลยครับ
แล้วก็ดันกลับไป
ใช่ปุ๊บแค่นี้
สุดยอดมาก
สุดยอด M Carbon Bucket Seat
เออเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันโอเคนะครับเป็นไงบ้างครับกับการรีวิว เอ็ม สี่ นะครับ Competition ตัวนี้ครับเป็นตัวเด่น Highlight ในงาน Bangkok International Motor Show เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับกับพี่ตั้มนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้ขอขอบคุณพี่ตั้มมากนะครับ
ขอบคุณครับ
นะครับใครที่สนใจนะครับใน เอ็ม สี่ คันนี้นะครับสามารถติดต่อที่ BMW Thailand แล้วก็ dealer ครับของพี่ตั้มคือ BMW AMORN PRESTIGE นะครับมีสาขาสองสาขาที่ไหนบ้างครับ
อมรเพชรซีครับ ใช่ ก็เป็นรัชดาภิเษกแล้วก็ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ครับผมกับพี่ตั้มขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ